เป็นชาวพุทธที่ดีศรัทธาต้องไม่แกว่งนะครับฟันธงว่าในส่วนที่เป็นการเชื่อมจิตนั้นนะครับเมื่อเราศึกษาทุกดีเทลทุกรายละเอียดที่เป็นตัวอักษรอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับก็ไม่ปรากฏแต่อย่างใด เรียนท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ ผมขออนุญาตก่อนที่จะ ให้ท่านทั้งหลายซึ่งผมเชื่อว่ามีเทปเรียนอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตได้เสริมในส่วนที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดว่าเป็นชาวพุทธที่ดีศรัทธาต้องไม่แกว่งนะครับ ศรัทธาใน พระพุทธศาสนามี4ประการที่ชาวพุทธเราจะต้องยึดมั่นและก็ ศึกษาอย่างจริงจังนะครับซึ่งศรัทธาข้อแรกก็คือการเชื่อเรื่องของกรรมก็คือกรรมศรัทธานะครับ เชื่อว่ากรรมนั้นมีอยู่จริงนะครับ ศรัทธาที่2ก็คือวิปากศรัทธาคือเชื่อผลของการกระทำหรือผลของกรรมที่ได้ทำแล้วในข้อที่1นะครับ ศรัทธาที่3คือกรรมสกตาศรัทธาคือเชื่อว่า คนทุกคนหรือสัตว์ทุกประเภทนั้นมีกรรมเป็นของของตนนะครับสุดท้ายคือตถาคตโพธิศรัทธาก็คือศรัทธาใน การตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับตัวนี้จะเป็นตัวที่การันตีในส่วนที่ท่านวีได้พูดถึงศรัทธาต้องไม่แกว่งนะครับของชาวพุทธนะครับ ท่านครับผมเชื่อว่าก่อนที่ จะมาถึงประเด็นสุดท้ายคือประเด็นหลักก็คือของการเชื่อมจิตนั้นนะครับ ความจริงแล้วมันมีสตอรี่เล่าที่มาที่ไปอย่างยาวนานผมเชื่อว่าท่านกำลังติดตามข้อมูลข่าวสารมาอยู่ระดับนะครับและผมเชื่อว่าในแต่ละข้อที่เป็นข้อสงสัยท่านมีอยู่ในมือแล้วก็ท่านก็เคยเห็นนักวิชาการหรือผู้ที่มีความรู้ได้พูดมาเป็นลำดับนะครับ วันนี้ท่านปีอยากจะให้ทางสำนักงานพระพุทธเองได้เป็นผู้ชี้ว่าการเชื่อมจิตนั้นมีอยู่จริงหรือไม่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับในส่วนของ5-6 ประเด็นที่มีข้อคำถามหรือสงสัยนั้นนะครับ มันจบอยู่ที่การเชื่อมจิตท่านปีครับ เมื่อเราทีมงานเราได้ตรวจสอบข้อมูลในพระไตรปิฎกนะครับต้องเน้นพี่น้องสื่อมวลชนครับว่า พุทธศาสนานั้นนะครับมีความมั่นคงมาถึงทุกวันนี้เพราะเรามีคัมภีร์หลักคือพระไตรปิฎกนั้นการรักษาพระไตรปิฎกถือว่าเป็นการรักษาพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือฟันธงตรงนี้ว่าศรัทธาที่ ฟันธงว่าในส่วนที่เป็นการเชื่อมจิตนั้นนะครับเมื่อเราศึกษาทุกดีเทลทุกรายละเอียดที่เป็นตัวอักษรอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับก็ไม่ปรากฏแต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง การเชื่อมจิตนั้นครับนอกจากไม่ปรากฏแล้วยังขัดต่อหลักธรรมคุณ6ประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ มีลำดับไว้ให้เราได้ศึกษาปฏิบัตินะครับเพราะว่าผู้ใดปฏิบัติเองย่อมรู้เองนะครับ ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่นผู้ใดไม่ปฏิบัติไม่บรรลุผู้อื่นก็จะบอกก็เห็นไม่ได้นะครับวิญญาชนรู้เห็นด้วยตัวเองนั่นคือธรรมคุณ6ประการที่เราได้สวดเป็นประจำคือสวากขาโตภควตาธัมโมนะครับ จนถึงปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหินั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าผู้อื่นไม่สามารถที่จะบอกเราให้เราเชื่อตามเขาแต่ให้ศึกษาและปฏิบัติเองรู้เองเท่านั้นนะครับ ก็ในส่วนที่เป็นเรื่องอนาคามีก็ดีนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องของการเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้า และเทพเปลี่ยนออกมาสีเหลืองรวมถึงได้แสงสีทองจากพระพุทธเจ้ามาเชื่อมจิตก็ดี และบอกว่าได้รับบัญชาจากพระพุทธเจ้าเพื่อฟื้นฟูศาสนานั้นนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นตัวที่ทำให้เราต้องนึกถึงสิ่งที่พระองค์สอนคือ พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแห่งความจริงนะครับและก็เป็นศาสนาแห่งความรู้นะครับเป็นศาสนาแห่งความอิสระเสรีภาพเป็นศาสนาเทวนิยมและก็เป็นศาสนาแห่งสันติภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐมนตรีได้พูดแต่ละครั้งก็จะบอกว่าเมื่อมีศรัทธา ชาวพุทธเราเองจะต้องมีปัญญากำกับเพื่อรู้แจ้งจริงในสิ่งที่คนอื่นบอกนะครับเมื่อใครบอกก็ตามแต่สิ่งที่เราทำคืออะไรครับเราจะต้องมีสติและปัญญากำกับทุกครั้งครับขอบคุณมากนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ